ดูทางด้วยดูทางด้วย
ถ้าไม่เจ็บ ก็
เออไม่จับมันก็จะล้ม
อืม
ก็จะไม่ไปทาง เข้ามาเอาเอกสาร
มันจะล้มได้ไงคันจิ๋วเดียวเองคันใหญ่เหรอนี่ อันนี้คันเล็กหรือคันใหญ่คะ
นี่
อันนี้คันอะไรลูก คันอะไรเอ่ย
มันล้ม
มันเป็นคันอะไร
ทำไม ทำไมมันยังไม่ได้มันล้มอ่ะ
มาเล่นนะ
พี่เอวาจะขับสองล้อ
เออ โอ้โอ้เวียนหัวแล้วนะ เดี๋ยวหนูก็ได้ขับสองล้อ เดี๋ยวแม่จะสอนหนูขับสองล้อ
ไม่เอาอ่ะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
คันเล็กได้คันใหญ่มีคันเล็กได้เพราะอะไร ทำไม
คันใหญ่มีคันเล็กได้ เพราะว่าอะไร
แม่ทำไมไข่แล้วก็ล้อเล็ก
โอ้ ถ้าไม่มีล้อเล็กข้างๆมันก็จะล้ม เพราะว่าเด็กยังขับไม่เก่ง แต่ถ้าสมมติว่าเชว่าขับเก่งแม่ก็จะเอาล้อสองอันออก ใช่ไหม เออ ไหนถ้าเราเอาล้อสองอัน
ติดไว้ให้แล้ว
I'm on the train headed back to Indiana. The rain is forming into rivers outside, writing down all the things that I miss. And in the letters you take form. No, I won't go back tonight with the habits of the restless me. I'm leaving.